สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กุ๊กไก่พาพี่ๆมาชมรถสวยๆกันอีกแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตสี่คูณสองนะคะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้แต่งจัดเต็มมากๆเลยนะคะ จัดด้วยชุด Hamer รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ยางก็เป็นยาง oversize นั่นเองเนาะ คันนี้พี่ๆเห็นไหมคะว่าสีจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวนี้เนาะ ลูกค้าทำการ wrap สีนะคะ หรือ wrap สติกเกอร์นั่นเองนะคะ คันนี้แต่งจัดเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูแต่ละจุดกันเลยนะคะ ว่าไก่แต่งจัดเต็มอะไรให้บ้างนะคะ คันนี้ยกสองนิ้วด้วยนะคะพี่ๆจ๋านะอ่ะเริ่มจากข้างบนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสกู๊ปทรงฟิตค่ะพี่ๆมาพร้อมด้วยตัวม้ามาแต่งตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์นั่นเองนะคะ มีไฟ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี นะคะไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าในรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมด้วยไฟ C-cam นั่นเองนะคะ ตัวนี้ไก่ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยเลยนะคะกันชนด้านหน้าค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นกันชนหน้าของชุดเหล็กของ Hamer นั่นเองนะคะ ชุดนี้นะคะไฟกันชนหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นของ Hamer รุ่นแอปลาสนั่นเองนะคะ จะมีไฟเอ่อเป็นไฟครีบฉลามตรงนี้นะคะพี่ๆนะสามดวงนะคะไฟ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี นะคะ หรือว่าไฟครีบฉลามนั่นเองนะคะสามดวงติดตั้งมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าตัวนี้เลยนะคะห่วงลากจูงก็มาติดติดตั้งพร้อมกันกับชุดกันชนหน้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะจุดเซ็นเซอร์ก็มีให้ถึงหกจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ยางตัวนี้จะเป็นยาง oversize เลยนะคะ คันนี้เรายกสองนิ้วนะคะพี่ๆเนาะคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะคะ เป็นสีดำสีดำเงานะคะ ลายฟันเฟืองนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าเลือกเป็นลายฟันเฟืองสีดำเงานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กยางกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางคอริเดอร์นะคะ ยาง สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เลยออฟเซ็ตลบ สี่สิบสี่ แม็กเป็นแม็กของ A Vampire นะคะ สีดำตัดขอบด้วยสีเงินนะคะ ตัวนี้เนาะก็ยกสองนิ้วเปลี่ยนปีกนกปรับองศาลดการกินหน้ายางนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ราวหลังคาข้างบนค่ะ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะราวหลังคารุ่นนี้ไม่มีนะ ก็ติดตั้งราวหลังคาให้นะคะ ตัวนี้นะ ก็บ้านเรามือจับก็ติดตั้งเรียบร้อยเลย ลูกค้าเปลี่ยนแปลงตัวบันไดด้านข้างนะคะ ลูกค้าใส่เป็นบันไดเหล็กของ Hamer นั่นเองนะคะ รถคันนี้แต่งจัดเต็มด้วย Hamer ทั้งคันเลยนะคะ เปลี่ยนจากบันไดโรงงานเป็นบันไดชุดเหล็กของ Hamer นั่นเองนะอ่ะด้านหลังกันบ้างค่ะ roll bar ค่ะ ตัว roll bar ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar ของ Hamer นะคะ รุ่น Warrior Plus นะคะ มาพร้อมด้วยไฟ sport bar นะคะ ไฟถอยหลังนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะก็ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายลูกค้าเปลี่ยนเป็นไฟท้ายของ Full แอล อี ดี เลยนะคะ ตัวนี้ไก่ครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะตัวฝาปิดท้ายนะคะ ตัวนี้นะฝาปิดท้าย Ford นะคะทำเป็นสีดำเงาว้าวโลโก้ Ford มีกล้องถอยจอดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะอ่ะอักษรคำว่า Ranger ค่ะ ก็เป็นอักษรอะคริลิกสีดำนั่นเองนะ ลูกค้าเปลี่ยนกันชนท้ายนะคะ เลือกเป็นกันชนท้ายของ Hamer นะคะ ตัวนี้นะมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวหัวบอลนะไว้สำหรับลากจูงรถลากจูงเรือนะคะ หรือว่ารถบ้านนะคะ เวลาออกแคมปิ้งอะไรสามารถลากจูงตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะ อะไรเหรอ โอเค ด้านข้างนะคะ พี่ๆจ๋าตรงนี้ลูกค้าเปลี่ยนท่อด้วยนะคะ เป็นท่อของ เอส เค เอส นะคะลายเทปล่านะคะ ท่อเดี่ยวแต่ออกคู่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนั่นเองนะคะอ่ะพี่ๆคนไหนสนใจรถแนวการแต่งแบบนี้ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถดีไซน์รถของตัวเองได้เลย อยากจะแต่งแบบนี้ก็แจ้งกุ๊กไก่มาได้เลยนะคะ ก็เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สี่ ห้า นะคะ หรือเพจ Ford พระนคร by กุ๊กไก่นะคะ วันนี้ไก่ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ